อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม <laughs> เช้าโด่เลยวันนี้ เดี๋ยวตอนนี้เวลา 6 โมงฮะ 6 โมง 12 นาที วันนี้ตื่นเช้ามาชมหมอกฮะ อากาศวันนี้หนาวมาก ตื่นเช้ามาหนาวมาก วันนี้วันที่ 10 ธันวานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกันก่อน ว่าวันนี้กี่องศา <laughs> เรามาดูกันก่อนนะฮะ วันนี้ที่อำเภอชนบท วันนี้ 19 องศานะฮะ โอเค หนาวได้ใจ <laughs> อันนี้แคมปิ้งฮะ แคมปิ้งเมื่อคืนนี้ โอ้หนาวอะ หนาวเจี๊ยบเลย เราปีนี้เราไม่ต้องไปภูทับเบิกฮะ <laughs> อยู่ที่สวนของเราเนี่ยนะ เดี๋ยวพันคอกันพันคอกัน <laughs> เป็นได เป็นได <laughs> หน้าหนาวฮะ เดี๋ยววันนี้ตื่นเช้ามาพาชมหมอกฮะ ที่เราตื่นเช้ามาวันนี้ เราจะพามาดูหมอกยามเช้ากับพระอาทิตย์ขึ้นนะ ที่นาเราเองนะฮะ อันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวไกลเลย เรามาดูบรรยากาศที่ทุ่งนาเรานะฮะ ว่าหน้าหนาวเป็นยังไง แต่ตอนนี้ดูน้ำฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ดูน้ำฮะ แต่ตอนนี้ดูหน้าน้ำฮะ หน้าน้ำแบบเป็นควนเป็นอายเหมือนน้ำอ่ะ ยังไงล่ะ เหมือนบ่อน้ำร้อนอะ <laughs> มันเป็นอายควนขึ้นมาควนหนาว มาดูหมอกครับ ดูหมอกที่ใบมะพร้าว <laughs> ดูมันเปียกเลยแหละ <laughs> พี่น้องเอ้ย หนาวมากฮะ หนาวมาก ดูบรรยากาศนะ ดูหมอก อันนั้นคือหมอก หมอกแบบหมอกมองไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวผมเช็ดหน้ากล้องก่อน มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ดูหมอกดิฮะ อันนี้ดวงอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้ว 6 โมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยว 7 โมง 6 โมง 7 โมง แดดก็เริ่มออกแล้ว 7 โมง 8 โมง แดดออกแล้วฮะ ตอนนี้ 6 โมงจะ 7 โมง เราจะไปดังไฟกัน เราจะพารับบรรยากาศหน้าหนาวกันฮะ <laughs> ตอนรับปีใหม่ วันที่ 10 แล้ว อีก 20 วันก็ปีใหม่แล้วฮะ <laughs> โอ้หนาว <laughs> มาเดี๋ยวเราดังไฟกัน นี่เมื่อคืนแคมปิ้ง ปิ้งปลากันอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาจุดไฟกัน หน้าหนาว ผิงไฟยามเช้า <laughs> อันนี้คือของเมื่อคืนนะฮะ ผมเพิ่งดับไป มันเปียกนะฮะ ผมเอาน้ำฉีด <laughs> แป๊บหนึ่ง บรรยากาศดีมากฮะ ตื่นเช้ามาจิบกาแฟจิบโอวัลตินอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปเที่ยวไกลฮะ ที่นาเราก็มี อยู่แบบนี้สบายประหยัดด้วย ไม่ต้องไปให้ถึงภูทับบงภูทับเบิกหรอก อยู่อย่างนี้นะ ใช้ชีวิตแบบประหยัดกัน slow life ช่วงนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็ ยังไงล่ะ ตอนนี้เราดังไฟไปแล้ว <laughs> ตอนนี้เราจุดไฟไปแล้ว รอนั่งผิงไฟเลยฮะ เดี๋ยวเอาเก้าอี้ดำดีกว่า ไอ้ท่อนไม้ปวดดัก <laughs> ปวดตูด นี่เก้าอี้ดำดีกว่า นั่งรอชมพระอาทิตย์ขึ้นนะ ดูหมอกฮะ หมอกมันหนามาก ต้องดูฝั่งนู้น ดูตามพวกเขต เทพดินกับต้นไม้เป็นหมอกไปหมดเลย แล้วทำไมไฟเรามันไม่ติด <laughs> ไอ้ตายสิ ติดไหมเนี่ย ติดอยู่ แต่มันไม่ลุก ไม้มันเปียกเนาะ ไฟมันดับครับผมย่างไปว่างั้นแล้วลืมเบิ่ง ต้องนั่งดังไฟใหม่ คลิปนี้ผมสิ ลองถ่ายให้มันโดนๆกันนะ แต่ก็บ่อยากให้มันโดนครับปานใดดอก มันดูน่าเบื่อครับถ่ายโดน พยายามตัดเอาแต่ช่วงที่มันโอเคโอเคไปครับ เดี๋ยวนี้แดดเราก็ ทันได้มาอยู่ <laughs> เรานั่งท่าแดดเด้อนี่ ยามใดแดดสิมานี่ อื้อหือ ผุพังไปตามเวลา ตามกาลเวลา โอเคครับผมไฟลุกแล้ว ไฟก็เริ่มลุกแล้วนะฮะ ไฟเราก็เริ่มสิติดแล้วครับ ไฟใกล้แล้ว
A few moments later.
โอเคครับผม สำหรับที่เรานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อกี้ ตอนนี้มันขึ้นมามากแล้ว ขึ้นมาโอ้เสียงกล่องอีกแล้ว <laughs> ขึ้นมา สูงเติบ <laughs> ขึ้นมาสูงเติบแล้ว หมอกเริ่มจางแล้วฮะ หมอกเริ่ม จางหมดแล้ว ดูหมอก หมอกมันเริ่มจางหมดแล้ว โอเคครับผม แสงเริ่มสวยงามแล้วฮะ แสงเริ่มโอเคแล้ว ดูไฟ เสียที เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาข้าวจี่มาจี่นะฮะ ข้าวจี่ เดี๋ยว ถ้ามีไม้ไผ่เราก็จะทำข้าวหลามด้วย เดี๋ยวจะหาคลิปถ่ายคลิปทำอะไรไปเรื่อยฮะ <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้เราพามาดูพระอาทิตย์ขึ้น เราพามาชมบรรยากาศยามเช้านะที่นา ทุ่งนานะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ ว่าปีใหม่เราจะ ทำอะไรกันบ้างก่อนปีใหม่เป็นยังไง คลิปเหลืออีกเยอะฮะ เรายังไม่ลงฮะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย